บทพากย์เอราวัณ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิต ฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา33 เสียนโสภา เสียนหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกครณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงบาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกลีบได้เจ็ดกลีบพกา กลีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยลำเผานงพลาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมายา จับระบำรำราย สายหาง ชำเลืองหางตา ทำทีดังเทพอับสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวชยันอมรินทร์